ดูกีฬาดีๆกับ Dee TV สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวสารสำหรับผู้ที่ชื่นชอบและติดตามกีฬาอีกครั้ง ในวันนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง นัดชิงชนะเลิศในกีฬา sea games ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ระหว่างทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนาม ก่อนไปรับชมข้อมูลวันนี้ค่ะ ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ Dee TV ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Dee TV ทั้งทาง YouTube และ Facebook หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง Dee TV เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมินเพิ่มเติมได้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันสุดท้ายของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง sea games ครั้งที่ สามสิบเอ็ด วันนี้จึงเป็นนัดที่สำคัญสำหรับทีมตัวแทนจากสองประเทศ ซึ่งเป็นคู่ชิงเหรียญทองในปีนี้ นั่นก็คือแชมป์เก่าทีมชาติไทย และคู่ท้าชิงเจ้าภาพเวียดนาม วอลเลย์บอลหญิง sea games ครั้งที่ สามสิบเอ็ด มีทีมจาก ห้า ชาติส่งเข้าร่วมแข่งขัน รอบแรกแข่งแบบพบกันหมด จากนั้นทีมที่มีผลงานดีที่สุด สอง อันดับแรก จะเข้ามาแข่งเพื่อชิงเหรียญทอง ทีมชาติไทยผ่านเข้ามาชิงเหรียญทองด้วยคะแนนรวม สิบสอง คะแนน จากการชนะรวดทั้ง สี่ นัดในรอบแรก ส่วนทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม มีผลงานตามมาเป็นอันดับที่สอง ด้วยการชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า คะแนน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุด sea games ครั้งนี้ ถือเป็นทีมชุดที่รับไม้ต่อจากรุ่นพี่เจ็ดเซียนที่อำลาทีมชาติไทยไปก่อนหน้า นักกีฬาหลายคนที่เคยร่วมทีมกับรุ่นพี่ๆ ยังคงทำหน้าที่ต่อเนื่องมาจนถึงชุดปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นพรพันธ์เกิดปราด อัชราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากกรำ หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง และนักกีฬาอีกหลายๆคนที่มีโอกาสสลับสับเปลี่ยนลงสนามร่วมกับตำนานเจ็ดเซียนทีมชาติไทย และสนาม sea games ยังถือเป็นรายการแรกอย่างเป็นทางการของทีมชุดนี้อีกด้วย แฟนกีฬาชาวไทยจำนวนมากจึงให้ความสนใจ คาดหวัง และส่งกำลังใจให้ทีมของพวกเธอ สามารถผสานกำลังสร้างทีมให้แข็งแกร่งต่อเนื่องได้โดยเร็ว ความคาดหวังของแฟนกีฬาอาจสร้างแรงกดดันบ้าง แต่นักกีฬาทุกคนก็ยังเชื่อมั่นในทีมเวิร์กเสมอ และในนัดชิงชนะเลิศนักตบสาวทีมชาติไทยต้องลงสนามเพื่อพิสูจน์ว่าทีมชุดนี้ดีพอจะทำหน้าที่เพื่อชาติต่อไปทำผลงานได้ไม่แพ้ทีมรุ่นพี่ที่เคยทำไว้ ด้วยการป้องกันแชมป์ sea games ไว้ให้ได้ พร้อมนำเหรียญทองสมัยที่ สิบห้า กลับมาฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนส่วนทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ซึ่งเข้าชิงเหรียญทอง sea games ครั้งนี้ด้วยผลงานรอบแรกชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มีคะแนนมาเป็นอันดับที่สองค่ะ โดยในรอบแรกนัดที่พบกับทีมชาติไทย ทีมเวียดนามสามารถผนึกกำลังสู้กับทีมไทยได้มีลุ้นเหมือนกัน แม้ในที่สุดจะพ่ายไป สามต่อหนึ่ง เซตก็ตาม ในหลายจังหวะสาวเวียดนามแสดงให้แฟนกีฬาเจ้าถิ่นที่มาเชียร์กันเต็มสนามได้เห็นว่าเกมรับของพวกเธอก็สร้างปัญหาให้กับทีมยักษ์ใหญ่อย่างทีมชาติไทยได้เช่นกัน อีกทั้งผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสา หากมีโอกาสได้ลอยตัวสวยๆขึ้นตบก็สามารถทำคะแนนช่วยทีมได้ไม่น้อย เวียดนามมีสถิติเข้าชิงเหรียญทองวอลเลย์บอลหญิง sea games มาแล้วถึง เก้า สมัย โดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง เป็นต้นมา และทุกครั้งที่เข้าชิงเหรียญทองคู่ชิงชนะเลิศก็คือทีมชาติไทยนั่นเอง ตลอดเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ทีมเวียดนามไม่สามารถเอาชนะทีมตบลูกยางสาวจากไทยก้าวขึ้นไปยืนตำแหน่งสูงสุดของโพเดียมได้ แม้ในปี สองพันสาม ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน sea games ทีมชาติไทยก็ยังไปคว้าแชมป์มาได้เช่นเคย และทั้งหมดจึงอาจเป็นพลังขับของทีมตบสาวเวียดนามในปีนี้ ลงสนามสู้กับทีมชาติไทยอีกครั้ง เพื่อล้มแชมป์คว้าเหรียญทองครั้งแรก ซึ่งจะถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่ดีในวงการกีฬาเวียดนามและเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกมนัดชิงชนะเลิศมาถึง สนามเต็มไปด้วยกองเชียร์และเสียงเชียร์ของเจ้าภาพ ส่วนกองเชียร์ชาวไทยพร้อมอุปกรณ์เชียร์ก็เข้ามาส่งเสียงเชียร์ในสนาม แม้จะมีจำนวนไม่มากนักก็ตาม เริ่มการแข่งขันในเซตที่หนึ่ง ทีมชาติไทยส่งผู้เล่นชุดหลักลงสนาม นำโดยกัปตันผู้พรพันธ์เกิดปราด ส่วนเวียดนามก็ส่งผู้เล่นชุดหลักลงสนามเช่นเดียวกัน ในช่วงต้นของเซตที่หนึ่งค่ะ ทั้งสองทีมทำคะแนนไม่ห่างกันมาก ทีมวอลเลย์บอลไทยช่วยกันทำคะแนนอย่างต่อเนื่องจนถึงท้ายเซตก็ทำคะแนนฉีกขึ้นนำ และเก็บชัยชนะปิดเซตแรกไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซต เซตที่สอง ทีมชาติไทยยังคงส่งผู้เล่นชุดหลักลงสนามเช่นเคย และโจมตีเวียดนามด้วยเกมเสิร์ฟและตบหัวเสาสวยๆ รูปเกมเพิ่มความหลากหลายมากขึ้น กดดันทีมเวียดนามมากขึ้นเป็นลำดับ และทำให้ทีมชาติไทยเก็บเซตที่สองมาได้แบบไม่ยากเย็นนัก ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ขึ้นนำเป็น สองต่อศูนย์ เซต การแข่งขันในเซตที่สามค่ะ เวียดนามมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นบางตำแหน่งเพื่อแก้เกม เนื่องจากหากอยากจะไปต่อนะคะ ก็จะแพ้ในเซตนี้ไม่ได้ ส่วนทีมชาติไทยค่ะ ส่งสุภัตตาเชื้อบูหลิม ลงสนามทำคะแนนช่วยเพื่อนๆ เกมโดยรวมทีมวอลเลย์บอลไทยทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งเสิร์ฟ ตบ บล็อก จนเก็บชัยชนะในเซตที่สามมาได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่จบการแข่งขันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ชนะเจ้าภาพเวียดนามไป สามต่อศูนย์ เซต คว้าเหรียญทองกีฬา sea games ครั้งที่ สามสิบเอ็ด และทำให้ทีมชาติไทยเป็นแชมป์เหรียญทองครั้งที่ สิบห้า อันดับสองเหรียญเงินได้แก่เจ้าภาพเวียดนามค่ะ ส่วนเหรียญทองแดงเป็นของทีมวอลเลย์บอลหญิงจากประเทศอินโดนีเซียนอกจากได้แชมป์กีฬา sea games สมัยที่ สิบห้า แล้ว แอดมินเชื่อว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชุดนี้ยังได้ทีมเวิร์กและความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อย เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันในรายการระดับนานาชาติต่อไป ในฐานะแฟนกีฬาคนหนึ่งค่ะ ขอแสดงความยินดี ชื่นชมนักกีฬาและทีมงานสตาฟโค้ชวอลเลย์บอลทุกท่าน ที่สามารถคว้าเหรียญทองในกีฬา sea games มาฝากชาวไทยได้อีกครั้ง และทั้งหมดก็เป็นข่าวสารวอลเลย์บอลวันนี้เก็บมาฝากจาก Dee TV ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่วิดีโอหน้า Dee TV สวัสดีค่ะ